ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้น่าจับตามองอย่างมากเลยแหละครับพ่อโจบอกว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนสำหรับสาวน้อย1และสาวน้อย2รวมไปถึงหนังกลางแปลงด้วยและที่สำคัญโตเกียวเต็มวงส่วนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ยอมแพ้ครับเตรียมจ้างเช่นกันจะจ้างอะไรไปฟังกันครับ
แล้วก็ประกาศไปเลยวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่แน่อาจจะเป็นเวทีสาวน้อยเพลินโชว์อีก แล้วก็สาวแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกแสงสีเสียงเต็มวง
โอ้เพิ่นเอาห่านมาเอง
ห่านมาเองเลยครับจ้างวงใหญ่เลยพร้อมหนังนันทวันอีก
อ่า ปาด
เราจะไปจ้างโต๊ะกี่เราจะไปจ้างโลกกี่
<laughs> ตัวเขียวนี่ไปตั้งรถดีซะ
จ้างโตเกียวแล้วล่ะจะจ้างโรตีครับจ้าง ของกิน
โตเกียวก็โรตี
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อย FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับต้องยอมรับกันแบบนี้นะครับว่าตอนนี้ก็ค่อนฤดูกาลแล้วทุกคนเดินทางมาประมาณเกือบ 3-4 เดือนละ3 เดือนเข้าไปแล้วนะตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะก็ถือว่ากลางๆฤดูกาลของปี 68/69 แล้วละครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เรียกได้ว่า ยังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องสำหรับการแสดงณที่ไหนๆอะไรประมาณนี้วันนี้ก็อยู่ที่ฉะเชิงเทราเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปเยือนครั้งแรกทุกคนก็ต้องให้กำลังใจทั้งเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงเองด้วยก็เรียกได้ว่าเปิดสนามใหม่ทุกคนเอาจริงๆสาว จังหวัดระยองอ่ะจังหวัดฉะเชิงเทราอ่ะก็มีโรงงานเยอะทุกคนแล้วก็คนอีสานไม่แน่ใจว่าเขาดูหมอลำกันหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเท่าที่นอนไปดูภาพบรรยากาศก็ถือว่าโอเคนะเอาจริงๆแล้วก็น่าจะไม่ขาดทุนหรอกแต่ว่าอาจจะให้คนเยอะเหมือนที่อื่นๆก็ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งอาจจะเป็นการประชาสัมพันธ์น้อยเกินไปหรือไม่ก็ต้องรอดูครับแน่นอนครับหลังจากนี้ก็อีกประมาณ6เดือนเนาะ5-6 เดือน7เดือนที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะทำการแสดงในฤดูกาลนี้ไปอย่างต่อเนื่องแล้วพ่อโจก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็มีการเคลื่อนไหวออกมาอย่างต่อเนื่องเช่นกันกับการจ้าง หมอลำในส่วนของวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะมาถึงในวันที่ 27 มิถุนายน 2568 วันเสาร์ทุกคนก็ถือว่าสาวน้อย1สาวน้อย2เนี่ยน่าจะมีอยู่แล้วแต่ที่แน่ๆก็คือเตรียมจ้าง บอสบิ๊กครับสาวน้อยขออภัยหมายถึงว่าโตเกียวมิวสิก เต็มวงเต็มโชว์ทุกคนเอาไปตั้งเป็น festival หมอลำกันเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันจะมี3เวที อยู่ในพื้นที่เดียวกันทุกคนถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่ว่าบอสโจก็เปรยๆไปแล้วแหละว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็อาจจะมีหนังในส่วนของหนังกลางแปลงด้วยที่จะมีการฉายภาพยนตร์คายอ้อแล้วก็เป็นการเปิดเพลงดีเจเลยนะดีเจจำปาดีเจ วาซาบะ <laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีกระแสอยู่ในโลกโซเชียลทุกคนมันดัง หนังกลางแปลงเรื่องเนี้ยหนังกลางแปลงของคณะนี้นะก็ต้องน่าจับตาครับเพราะว่าเป็นอะไรที่จัดหนักจัดเต็มจัดยิ่งใหญ่มาตลอดหลายฤดูกาลเนาะสำหรับเปิดวงปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจยมนินทร์ก็พยายามที่จะสรรหาสิ่งดีๆมาให้ FC แฟนคลับได้รับชมรับฟังแล้วก็ได้รับความสุขในวันส่งท้ายปลายฤดูกาลหรือว่าวันเปิดฤดูกาลอะไรประมาณนี้เราก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศกันแน่นอนครับตั้งแต่ช่วงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาแรกๆเนาะก็จะได้เห็นเวทีอลังการรถแห่อะไรประมาณนี้เท่าที่จำได้ก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปิดวงครั้งแรกกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นรถแห่2คันเนาะแล้วก็ เครื่องเสียง2ชุดอะไรประมาณนี้แล้วก็มาวง2ก็วง2ก็ตั้งเวที2วงอะไรประมาณนี้แล้วก็มาสุดท้ายแล้วก็นี่แหละอาจจะ3วงไปเลยหรือไม่สำหรับบอสโจยมนินทร์เตรียมจ้างบอสบิ๊กโตเกียวมิวสิกเต็มวงครับแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ไม่แพ้กันนะทุกคนบอสโจจ้างโตเกียวใช่ไหมครับส่วนอุ๋งอิ๋งจ้างโรตี <laughs> เอาไปขายหน้างานเบาหวานกินกันไปข้างหนึ่งน้ำตาลตกใครที่น้ำตาลตกไปเที่ยวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ก็น่าจะได้กินโรตีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะฮะเพราะว่าเปรยไปแล้วว่าพ่อโจเนี่ยจ้างโตเกียวใช่ไหมแต่หนูจะจ้างโรตีแกบอกเงี้ยก็ฮาดีหมายถึงว่าก็เวลานี่แหละเป็นความน่ารักเป็นมุมน่ารักของบอสโจยมนินทร์แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเวลาที่เจอกันทีไรแล้วก็มักจะมีคอนเทนต์คอนใจให้พวกเราได้รับชมรับฟังเพราะพ่อแม่ FC ก็ได้ยิ้มได้อมยิ้มได้หัวเราะไปตามๆกันสำหรับคลิปพ่อลูกเนาะก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศหลายๆช็อตกันทั้งเถียงกันทั้งด่ากันทั้ง แซวกันอะไรประมาณนี้วันนี้ก็แซวกันในเรื่องของขายบัตร หน้างานด้วยอะไรเงี้ยมาซื้อซอยหลาแน่แค่บอกอย่างนี้แล้วก็บังคับพ่อโจขายบัตรช่วยแต่พ่อโจก็บอกว่าถ้าเกิดว่าพ่อขายบัตรเนี่ย FC จะต่อมันแต่มันไม่เหมือนอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งพอขายบัตรเนี่ย FC ก็ให้เพิ่มด้วยอะไรประมาณเนี้ยมันก็คนละ feel เนาะพ่อลูก แต่ก็มีความน่ารักที่แตกต่างกันไปนั่นแหละครับสำหรับพ่อโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มันเกิดขึ้นใน ทุกการเดินทางของน้องเองเราก็จะได้เห็นผู้ชายคนนี้แหละที่ยังคอยเคียงข้างอยู่อะไรประมาณนี้แล้วก็เพลงใหม่กำลังจะมาแล้วบอสโจบอกว่ามันมี feel ที่จะคล้ายๆเพลงแวบๆอะหมายถึงว่า feel ที่เหมือนจะดังอะนะเราก็ต้องลองดูให้กำลังใจทั้งอาจารย์จินนี่ภูไทยให้กำลังใจทั้งอาจารย์ยุ้ยมนัสศักดิ์ที่เป็นผู้เรียบเรียงดนตรี เรียบเรียงดนตรีอาจารย์จินนี่ภูไทยเรียบเรียง คำร้องทำนองเป็นอาจารย์ยุ้ยมนัสศักดิ์แล้วก็บอสโจโยมนินเป็นผู้อำนวยการสร้างเช่นเคยนั่นแหละครับสำหรับลูกสาวก็ยังนึกภาพตามนะหมายถึงว่าก่อนหน้านี้เคยถึงขั้นไปนั่งพับเพียบขอพี่รามิน แต่งเพลงให้ อยากจะดังเผื่อหนูจะดังกับเขาบ้างอะไรประมาณนี้ก็เหมือนหาโอกาสมาตลอดแต่สุดท้ายแล้วผู้ชายคนนี้ครับบอสโจยมนินทร์ตั้งแต่นอนติดตามมาเนี่ยฤดูกาลแรกๆเลย 66/67 67/68 68/69 เนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีเพลงเนี่ยเกือบ20 เพลงแล้วนะหมายถึงว่าเพลงตัวเองด้วย ไม่รวมเพลงโคฟด้วยนะหมายถึงว่ามันก็เยอะมากๆแล้วจริงๆบอสโจก็พยายามจัดสรรปันส่วนให้ตลอดเวลามี อีเวนต์ใหญ่ๆมีงานใหญ่ๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะได้รับโอกาสนี้อยู่ตลอดก็ซึ่งมันเป็นสิ่งที่พวกเราได้เห็นกันมาก็อย่างที่แกบอกตั้งแต่ต้นแล้วครับว่า บอสโจยมนินทร์เนี่ยหมายถึงว่าลูกสาวแกผู้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะทำให้วันละเพลงก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรจะซื้อบ้านแล้วเหลือแต่จะซื้อบ้านให้อะไรเงี้ยแต่บ้านก็เสร็จแล้วสุดท้ายแล้วก็นี่แหละช่วยกันไปประคับประคองกันไปสำหรับพ่อลูกคู่นี้พาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปให้ไกลไปให้ดังไปให้นานให้ดังนานดังไกลแล้วก็ดังต่อเนื่องนะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มันจะได้เป็นสีสันของวงการหมอลำด้วยทุกคนไม่ใช่แค่เพียงแค่สาวน้อยเพชรบ้านแพงดัง สุดท้ายแล้วก็คือคนก็จะได้รู้จักหมอลำมากยิ่งขึ้นกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับแล้วก็บอสโจยมนินทร์ก็เป็นอีกหนึ่งผู้สรรสร้างนะในการที่จะปลุกปั้นแล้วก็ผลักดันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาจนถึงทุกวันนี้แน่นอนครับจับตาดูกันให้ดีๆสำหรับปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง 68/69 ปีนี้ 27 มิถุนายน 2568 บอสโจพูดไว้แล้วสาวน้อย1สาวน้อยลำเพลินโชว์และโตเกียวมิวสิกรวมไปถึงหนัง กลางแปลงแล้วก็จะมีอีเวนต์อีกหลายๆอย่างที่จะเอาไปเติมเต็มในวันนั้นไม่พลาดแน่นอนครับสำหรับปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องร่วมจับตากันอีกหลายเดือนอยู่แหละแต่ว่าก็ค่อยๆปรับตบๆกันไปแล้วก็จะลงตัวเองสำหรับงานวางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นวางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆอะไรๆมันก็จะลงตัวของมันเอง หากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้นั่นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ